Narcissist traits คืออะไรวันนี้จะเสนอคำนี้นะคะ ต้องตั้งใจฟังเลย เพราะว่าคนในสังคมจำนวนมากถูกเข้าใจผิดนะคะ จะว่าให้ร้ายก็ไม่ได้หรอกเขาอาจจะเข้าใจผิดว่าเขาเป็น narcissist นะคะ คนนั้นเป็น narcissist หัวหน้าเราเป็น narcissist คนนี้เป็น narcissist คนที่เราไม่ชอบส่วนใหญ่เรามักจะมองเขาในแง่ไม่ดีอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ชอบเขา เขาอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ดีเจ้านายว่าเจ้านายเรื่องมากเจ้านายให้แก้งานเจ้านายแบบว่าแล้วบางทีเจ้านายอาจจะพูดจาไม่ดี มันเป็น narcissist แน่นอนเลยนะคะ เขาเรียกว่าจริงๆคนเหล่านี้บางคนเขามีแค่ narcissist traits เท่านั้นนะคะ TRAIT traits นะคะ มีอะไรบ้าง คือเขาไม่ได้มีครบทุกข้อไงคนที่เป็น narcissist จริงๆเนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติครบ แล้วก็มันจะเป็นบางคนเนี่ยเป็นโรคจริงๆก็คือที่เรียกว่า NPD นะคะ ซึ่งตรงนี้ในจิตแพทย์เนี่ยจะเป็นคนบอกนะคะว่าเขาเป็นหรือไม่เป็น เวลาครูพูดถึง narcissist นะคะครูไม่ได้หมายความว่าให้เราเนี่ยไปตั้งแง่ไปรังเกียจเขานิสัยไม่ดีไอ้เลวไอ้บ้าเห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ได้ต้องการให้เราเจตนาของครูที่ทำทุกคลิปไม่ได้ทำแบบนั้น เพราะว่าจริงๆแล้ว narcissist ก็เป็นคนคนหนึ่งเขาก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกัน แม้ว่าเขารักคนอื่นไม่เป็น เขาอาจจะรักคนที่อาจจะรักแม่เขารักใครก็ได้อาจจะที่ไม่ใช่เราใช่ไหมคือเรารู้เรื่อง narcissist เนี่ยไม่ได้เพื่อที่จะไปตำหนิไปตัดสินไปจะไป ว่าเขาอย่างนี้นะ แต่จะให้เราเนี่ยอยู่กับเขาได้ ย้ำอยู่กับเขาได้ หมายความว่าไง เราไม่สามารถหนี narcissist ได้ narcissist อยู่ทั่วไปค่ะอาจจะเป็นคนในบ้านเราอย่างน้อยอาจจะมีหนึ่งคนในบ้านเราอาจจะมีหนึ่งคนในที่ทำงานเราอาจจะมีหนึ่งคนในหรือ 3-4 คนในสังคมที่โรงเรียนที่มหาลัยเราแล้วเราหนี narcissist ทุกคนไม่ได้ เราต้องใช้ชีวิตไง ที่เรารู้เนี่ยนะคะเพื่อที่เราจะได้เมตตา ย้ำนะเมตตา ไม่ใช่แบบอ๋อรู้แล้วฉันจะได้จัดการกับมันไงฉันจะได้เล่นงานมันไงไม่ การที่เราเล่นงาน narcissist มันเหมือนกับเราเนี่ยดึงระดับพลังงานเราลงไประดับเดียวกันกับเขา นะประมาณอารมณ์แบบแรงมาแรงไปไร้มาไร้ไปฉันจะตอบมันฉันจะให้มันหน้าหงายฉันจะให้มันจนมุมฉันจะนะมันคุยโวนะฉันจะทำให้มันฉันจะฉีกหน้ามันให้มันไม่เอา เราไม่ใช่สไตล์นั้น เพจนี้ครูเชื่อว่าผู้ติดตามเพจนี้หลายคนเกือบทุกคนแหละนะไม่งั้นเขาไม่ตามอยู่แล้วคือต้องเป็นคนที่มีคลาสพอสมควรมีคลาสในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเราสูงส่งหรือเหนือกว่าคนอื่นแต่หมายความว่าเรามีคลาสทางจิตวิญญาณ <laughs> ใช่ไหม เราไม่ได้แบบคิดว่าจะมาจัดการหรือเล่นงานใครแต่เราต้องการจะเข้าใจเขาเข้าใจเนี่ยเพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขร่มเย็นโลกนี้ต้องการความสงบสุขเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโลกนี้มันจะเป็นเรื่องของการตัดสินกันซะส่วนใหญ่จะเป็นการแบบเคยเห็นไหมทัวร์ลงคนนั้นทัวร์ลงคนนี้จะต้องทำให้คนนั้นมันมีที่ยืนในสังคมบางทีความผิดพลาดของคนนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆหรือเป็นแค่ช่วงอารมณ์ของอารมณ์หนึ่งถูกป่ะ เขาถูกบันทึกเทปถูกบางคนอะไรนะไปถ่ายวิดีโอเขา บางคนนิสัยไม่ดีด้วยนะโดยเฉพาะ narcissist บางคนทำอย่างนี้นะไปยั่วเช่นอะไรบ้างที่เคยเจอนะภรรยาที่มาปรึกษานะ ไปยั่วให้ภรรยาโมโห พอโมโหปั๊บเอาวิดีโอถ่าย พอถ่ายเสร็จปั๊บแล้วเอาไปประจานนี่ดูสิเมียผมโมโหร้ายแบบเนี้ยผมถึงได้มีคนอื่นไงเพราะไอ้นี่มันเป็นผีบ้าไงแต่จริงๆแล้วอ่ะผู้หญิงคนนี้แค่หลุดอารมณ์ออกมาเพราะถูกปั่นถูกป่วนให้หลุดแล้วเขาก็เอาตัวเนี้ยนะคะมาประจาน สังคมเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนี้นะเอะอะก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายสังเกตบางทีคู่กรณีนะทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆไอ้ฝ่ายนึงหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายในขณะที่อีกฝ่ายนึงกำลังโกรธไอ้ฝ่ายที่ถือกล้องถ่ายก็ทำเป็นพูดจาดีทำเป็นพูดจาดีทำไมวะเนี่ยดูสิฉันก็พูดดีกับเขาแต่ดูสิเขาขึ้นมึงขึ้นกูขึ้นโวยวายเนี่ยหยาบคายมากเลยส่วนใหญ่นะไอ้คนที่ตั้งกล้องแล้ว เล่นงานคนอื่นน่ะส่วนใหญ่น่ะคือตัวร้ายสุดค่ะเพราะคนดีๆจะไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะส่วนใหญ่ถ้าเวลามันเรื่องทะเลาะกันเล็กน้อยเอามาประจานสังคมทุกวันนี้มันจะเป็นสังคมแห่งการประจานไม่เชื่อดูสิแล้วบางทีเราเสพเนี่ยเราจะรู้สึกว่าทำไมเรื่องราวเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ต้องออกสื่อต้องทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยมาย่ำยีคนคนนี้คนเดียวที่แบบไม่มีที่ยืนในสังคมทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขามันเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งหรือ part หนึ่งในชีวิตของเขาเขาไม่ได้เป็นคนเลวร้ายขนาดนั้นเขาอาจจะ 80-90% ของเขาเป็นคนดีนะเพียงแต่ว่าเขาไปเจอ narcissist เล่นงานเขายั่วให้เขาหลุดออกมาแล้วก็เนี่ยแบบเนี้ยอารมณ์ประมาณเนี้ยนะคะคนก็เลยมองว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันต้องเป็น narcissist แน่เลยมันดูร้ายกาจมากเลยนะคะในความเป็นจริงแล้ว narcissist เนี่ยมันมีหลายประเภทมีทั้งที่แบบว่าไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยกับใครก็มีค่ะ บางคนก็เป็นพิษเป็นภัย กับคนอื่นหลายๆคนหรือบางคนเป็นพิษเป็นภัยกับเฉพาะบางคนงงไหมเช่น narcissist แบบ covert นะคะจะเป็นประเภทว่า ดูดีดู nice ดูน่ารักมันจะมี overt กับ covert นะคะ overt เนี่ยจะออกไปทางแบบโอ้ยกร่างเลยแกรู้ไหมฉันเป็นใครฮะฉันเนี่ยเดี๋ยวมันมีเรื่องกับฉันนะแบบกร่างแบบให้รู้ว่าฉันเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดานะพวกแกนะมันเยอะคือจะเห็นเลยว่ากดข่มต่อหน้าต่อตา เห็นชัดเหมือนกับทรงโจรนะทรงโจรมาเลยคือรู้เลยว่าคนนี้โจรใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆ narcissist ที่น่ากลัวนะคือ narcissist ที่เป็น covert นะเป็นประเภทแบบอีแอบ อีแอบหรือไอแอบคือแบบว่า คุณไม่มีสิทธิ์รู้เลยดูไม่ออกเลยว่าเขาอ่ะจริงๆเขาร้ายแค่ไหนแต่ว่าเขาจะ เขาเรียกอะไรนะเหมือนสวมหน้ากากปะตอนในสังคมเนี่ยเขาจะดูดีมาก พูดจาแบบโอ้โหคุณดูไม่ออกแล้วกันบางคนนะเป็นเหมือนแบบ ในเมืองนอกคุณเคยดูหนังฝรั่งไหมที่แบบว่าตัวผู้ร้ายอ่ะ มักจะเป็นบาทหลวงมักจะเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ย ใครจะไปเชื่อมันหนังหลายๆเรื่องที่แบบตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ดูสุภาพพูดจาดีกับประชาชน ดีมากๆเลยนอบน้อมมากๆเลยแต่คือนี่ไอ้ตัวร้ายสุดส่วนไอ้ตัวเล็กๆอ่ะมันจะกร่างๆมันจะแบบไอ้มันรู้มั้งว่าฉันเป็นใครแบบออกไปตบตีราวีดูทรงโจรดูทรงเลวอ่ะเขาเรียกดูทรงเลวมาแต่หัววันนั่นน่ะถ้าเป็น narcissist นั่นคือเป็น narcissist ที่ไม่น่ากลัวค่ะจะเป็นแบบovert นะคะที่น่ากลัวมากๆแล้วทำลายคนแบบกินรากลึกถ้าเป็นเรือทั้งลำนี่เหมือนสนิมกินข้างในใช่ไหมนะพังอันนั้นเป็น covert ค่ะcovert เนี่ย ข้างนอกดู nice ข้างในตาติงหนง อันนี้ครูคิดเองเป็นคำแบบข้างนอกดู nice นะคะหมายความว่าเขาจะโอ้เพื่อนบ้านว่าไอ้คนนี้ดีมากเลยเป็นแบบ เรื่องจิตอาสาเรื่องอะไรเนี่ยคือเขาแบบว่าช่วยเหลือทุกคนเป็นคนที่มีน้ำใจนะมีแต่คนรักไปไหนมาไหนคนชื่นชอบนะ แต่พอเข้าบ้านปั๊บปิดประตูบ้านปั๊บ เป็นอีกคนหนึ่ง และคนที่รู้ว่าเขาเป็นยังไงส่วนใหญ่ จะเป็นเมีย เป็นลูกคนในบ้าน ปิดประตูบ้านเป็นอีกคนหนึ่งอยู่นอกบ้านก้าวออกจากบ้าน nice ทันทีกลับบ้านปั๊บกลายเหมือนกับว่าออกไปข้างนอกอ่ะเป็น angel เป็น angel เป็นนางฟ้าเป็นเทวดาออกไปนอกบ้านนะพอกลับบ้านมาปั๊บเป็นเขาเรียกว่า devil เป็น devil เป็นปีศาจเป็นปีศาจในบ้านและก็เป็นangel นอกบ้านนั่นแหละคือ narcissist ที่น่ากลัวที่สุด ทีนี้ ด้วยความที่ narcissist เนี่ยถูกเขาเรียกว่าถูกเปิดโปงถูกเปิดเผยมาสักระยะหนึ่งแล้วคนก็จะใช้คำนี้กันค่อนข้างเยอะว่าอ๋อคน narcissist เป็นพวกหลงแก่ <laughs> หลงตัวเองแล้วก็เห็นแก่ตัวนะคะ เป็นคนที่ ไม่น่าคบหาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณสมบัติเป็นอย่างนี้1 2 3 4 5แต่ว่าบางคนเนี่ยเขามีคุณสมบัติที่เป็นคล้ายๆเป็นnarcissist traits นะคะเป็นเหมือนว่าจะใช่แต่ไม่ใช่เยอะมากแล้วก็บางคนค่ะจองเวลาครูมาเขาบอกว่า เนี่ยที่บ้านบอกว่าหนูผู้หญิงนะเป็น narcissist ค่ะ สามีบอกว่าเป็น narcissist แล้วบอกว่าให้หนูไปรักษา เชื่อไหมว่า narcissist เนี่ยน่ากลัวมาก narcissist ตัวจริงอะนะสังเกตครูใช้คำนะ ตัวจริงมันมี narcissist ตัวจริงกับ narcissist ตัวปลอม คือ narcissist ตัวปลอมเนี่ยคือ narcissist ที่ไอ้ตัวจริงเนี่ยมันสร้างให้คุณอะ เป็นผู้ร้าย นึกออกไหม ผู้ร้ายตัวจริง เล่นบทเหยื่อแล้วเซตคุณให้เป็นผู้ร้าย ผู้ชายหลายคนที่แบบทรยศภรรยาไปมีเมียน้อยใช่ไหม เขาเนี่ยจะสร้าง story ขึ้นมา คนรอบตัวของเขาคนในครอบครัวของเขาจะบอกว่า ผู้หญิงคนนี้มันร้ายมันเป็น narcissist มันควบคุมผมทุกอย่างมันทำแบบโอ้โหมันทำให้ผมรู้สึกแบบโอ้โหอีนี่มันเป็นยักษ์ขโมขีมันเป็นผีเสื้อสมุทรมันเป็นแบบ อยู่ด้วยแล้วผมอยู่ไม่ได้จริงๆผมเดือดร้อนมากๆเลยอีนี่มันประสาทเนี่ย narcissist ตัวจริงนะแล้วก็คนรอบตัวของคนคนนี้ผู้ชายคนนี้ก็จะรู้สึกว่าน่าสงสารจังเลยอ่ะโอ้โหแบบทำไมต้องอยู่กับผู้หญิงแบบนี้ต้องไปทนได้ยังไงล่ะโอ้ทุกวันนี้ผมทนเพื่อลูกถ้าไม่ใช่ลูกนะผมจะไม่อยู่กับอีนี่หรอกอะไรเงี้ย เข้าใจยังเพราะฉะนั้นเนี่ยเมียน้อยหรือมือที่3หลายคนก็จะหลงเชื่อนะคะหลงเชื่อ narcissist อ่ะก็จะบอกว่า พี่ต้องผ่านอะไรมามากมายขนาดเนี้ยสงสารจังเลยโอ้โฮทำไมแล้ว พี่คนนั้นทำไมเขาไม่หย่าให้พี่ถ้าเขาไม่รักพี่เขาปฏิบัติกับพี่อย่างเนี้ยแล้วทำไมเขาไม่ปล่อยพี่ไปล่ะเนี่ยโถแบบ <tsk> หนูสงสารพี่มากเลยไอ้ผู้ชายคนนี้บอกว่ามันไม่หย่าหรอกมันก็หวังสมบัติผมอย่างงั้นอย่างงี้แต่คนนอกอะมองเข้าไปนะมองเข้าไปจะมองว่าคนที่เป็นเหยื่อของ Narcissist น่ะเป็น Narcissist นึกออกยัง คนที่เป็น ไม่คนที่เป็นวงนอกไม่รู้มองเข้าไปปั๊บผู้หญิงคนนี้เป็น Narcissist หรือผู้ชายคนนี้เป็น Narcissist แต่จริงๆแล้ว Narcissist ตัวจริงคือคนที่ทำให้บุคคลคนหนึ่งกลายเป็น Narcissist จริงๆพูดบางทีคุณพูดก็งงเลยเดี๋ยวเรียบเรียงก่อนนะเหมือนผู้ร้ายที่เล่นบทเหยื่อรับบทเหยื่อว่าฉันน่ะเป็นผู้ถูกกระทำ ฉันเป็นผู้ถูกกระทำแล้วก็อีนั่นน่ะนะอีเมียผมอ่ะมันกระทำผม ผมเป็นเหยื่อทุกวันนี้ผมต้องแบบเจอโน่นเจอนี่นะ คนก็จะมองว่า ผู้หญิงคนที่ถูกให้ร้ายว่าเป็นคนที่มี narcissist trait นะคะ narcissist traits แล้วถูกมองว่าอีเนี่ยร้ายเนี่ยสามีเลยอยู่ไม่ได้เนี่ยสามีก็เลยแบบไม่อยากกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่มันไม่อยากกลับบ้านอยู่แล้วแล้วภรรยา ตอนแรกเนี่ยโดยมากนะ ใหม่ๆตอนแต่งงานใหม่ๆ เธอปกติดีทุกอย่างอะเธอก็เป็นคนร่าเริงสนุกสนานอารมณ์ดีมีความสุขเป็นคนมองโลกแง่บวกอะไรทุกอย่างเลยนะเป็นคนที่ มีสุขภาพจิตดีอะแต่พอไปแต่งงานแล้วไปเจอ narcissist จะพยายามสร้าง สถานการณ์สร้างทุกอย่างให้เวลามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเธอเป็นคนผิดเธอผิดอย่างเดียว เธอ สงสัยในความสัมพันธ์สงสัยในตัวเองเช่นผู้หญิงที่ครูเจอเยอะนะที่เขาปรึกษาเขามาหาครูเนี่ยเขาจะบอกว่าที่เขานอกใจอ่ะ หนูรู้หนูรู้หนูรู้เขาพูดมาตลอดว่าหนูทำให้เขาไม่มีความสุข เขากลับมาบ้านเขารู้สึกว่า บ้านมันเหมือนแบบเนี่ย หนูไม่ดีเอง นั่นน่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยโรงเรียนจีนต้องบอกว่าเรียบร้อยโรงเรียน narcissist คือคุณเนี่ยถูกเขาทำให้คุณเชื่อว่าคุณน่ะ toxic คุณน่ะเป็นพิษคุณน่ะไม่ดีคุณแบบ นะ drain พลังงานเขาเขากลับเขาทำงานเหนื่อยๆหาเงินเลี้ยงครอบครัวนะกลับมาบ้านคุณทำให้เขาเหนื่อยกว่าเดิมคุณมาบ่นอะไรไงคุณล้างจานแค่ไม่กี่ใบซักผ้าแค่ไม่กี่ตัวอยู่บ้านสบายจะตายงานบ้านก็ไม่มีอะไรมากนะพอผมกลับมานะภรรยาผมก็บ่นนั่นบ่นนี่คุณพอคุณได้ยินอย่างนี้ปั๊บเขากรอกหูคุณทุกวัน <sighs> จริงๆหนูรู้ค่ะว่าหนูมีส่วนที่จะผลักเขาไปให้เขาไปมีผู้หญิงอื่น ถ้าหนูดีกว่าเขาดีกว่าเขามากกว่านี้เขาคงไม่เป็นแบบนี้ ผู้หญิงหลายคนที่มาหาครูมาด้วย mindset แบบนี้เกือบทุกบอกเลยนะว่าเกือบทุกคน โดยที่เธอไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเธอไม่ใช่ narcissist ผู้ชายเนี่ยเวลานอกใจเมียจะบอกว่าเมียเป็น narcissist จะบอกว่าเมียเป็นประสาทเป็นผีบ้าคอยควบคุมเนี่ยดูสิผมจะกลับบ้านจะอะไรยังไงด้วยมันตามตลอดมันขอดูโทรศัพท์มันเช็คโน่นเช็คนี่อีเนี่ยมันเป็น narcissist คือคุณน่ะ ถูกทำให้เขาเชื่อว่าคุณน่ะผิด ประสาท และคุณอย่าคิดจะเถียงอะไรกับ narcissist เพราะว่า ไม่มีวันชนะ เขาเก่งในเรื่องของการ manipulate เขาเก่งในเรื่องของการปั่น มัน manipulate คือปั่น ปั่นหัวปั่นมัน gaslighting อย่างในหนังเรื่อง gaslight ถ้าใครดูหนังเรื่องนั้นจะเข้าใจ เขาปั่นให้คุณงงกับ ทฤษฎีงงกับ logic หลักการอะไรคือมันเพี้ยนไปหมดเลยค่ะ มันเพี้ยนไปเข้าทางเขาหมดเลย คุณลองหลับตาดูนะ แล้วถอยออกมาเป็นผู้ดู ถอยออกมาเป็นผู้ดูอย่างครูเนี่ยทำไมครูที่เก่งกาจจังเลยรู้ไปหมดเลยทำไมรู้ว่าสามีหนูเป็นอย่างนั้นทำไมรู้ว่าคนนั้นเป็นบางคนบอกว่าครูเก่งครูไม่ได้เก่ง แต่ครูไม่ได้อยู่ตรงนั้นเผลอๆถ้าครูอยู่ตรงครูครูก็อาจจะเป็นเหมือนคุณก็ได้เข้าใจไหมครูไม่ได้เก่งแต่ครูเป็นผู้ดู ครูไม่ได้เป็นเหยื่อสมมติว่าครูคิดว่าแม่ฉันรู้ทุกอย่างครูเนี่ยอาจจะโดนหลอกก็ได้ เวลาครูมีความรักครูอาจจะหลงจนแบบครูรู้สึกว่าคุณเข้าใจไหม มันไม่มีใครเก่งหรอกเรื่องเนี้ยเพียงแต่ว่าคนที่อยู่ตรงกลาง คนที่เป็นกรรมการ คนที่ถอยมาเป็นผู้ดูมันจะเห็นภาพทุกอย่าง นะ คุณลองถอยออกมา อันนี้ครูให้วิชาคุณเลยนะ คุณลองถอยออกมาคิดว่าตัวคุณไม่ใช่ตัวคุณ แล้วคุณน่ะ เป็นคนนอกแล้วมองคุณกับสามี คุณลองคิดดูนะ ถ้า เอาหลัก logic ที่มันเป๊ะๆไม่ต้องเอาความรู้สึกเข้ามานะ คนนอกใจกับคนถูกนอกใจใครผิด ตันตันตาน ไม่ขีดเสี้ยวคุณตอบได้เลยอ่ะ ก็คนนอกใจก็ต้องผิดสิคะเพราะมันไม่ซื่อสัตย์ไงคะก็นั่นไงพอมันเกิดกับคนอื่น คุณจะรู้เลยว่า มันนอกใจไงมันนอกใจมันไม่ซื่อสัตย์เพราะถ้าคุณไม่ดี คุณเป็นคนไม่ดีจริงๆเขาต้องบอกคุณเขาต้องเตือนคุณเขาต้องขอเลิกกับคุณแล้วไปมีคนใหม่แต่นี่เขาไปมีคนใหม่แล้วเขาบอกคุณไม่ดีถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเวลามันเกิดกับคนอื่นคุณจะรู้เลยว่าไอ้คนนอกใจมันไม่ดี แต่พอมันเกิดกับคุณปั๊บคุณโดนเขา brain wash ทุกวันทุกวันโดนล้างสมองโดน manipulate โดน gaslight ทุกวันทุกวันทุกวันว่าคุณน่ะไม่ดี กลับบ้านมาไม่มีความสุขไม่เคยมีความสุขเลยเธอมันอย่างนั้นเธอมันอย่างนี้คุณก็เลยคิดว่าคุณผิด นั่นแหละ จริงๆคุณไม่ใช่ narcissist แต่คุณเป็น narcissist trait เขาจะพยายามยัดข้อหาให้คุณบางคนพาเมียไปหาจิตแพทย์ บอกว่าเมียประสาทด้วยซ้ำไป แล้วจิตแพทย์บางคนก็เชื่อค่ะเขาเล่นบทเหยื่อเขาบอกในทุกวันนี้ผมเครียดมากเขาไปหาจิตแพทย์ไปหา consult บอกว่าภรรยาไม่ดีแล้วภรรยาบางคนก็ จิตแพทย์บางคนก็เชื่อภรรยาเองยังเชื่อเลยว่าตัวเองไม่ดี และนี่แหละคือความน่ากลัวของ narcissist นะคะถ้าคุณไม่ใช่ narcissist คุณอย่าเพิ่งเชื่อนะคะ เวลาวันนี้ขึ้นหมดแล้ว ใครต้องการปรึกษาครู add ไลน์มา 0897456111 ค่ะ